เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Real World Fantasy นะครับกับพี่โน้ตสุดหล่อนั่นเองครับ และในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ map Real World Fantasy นะครับ วันนี้คือประกาศสำคัญครับ อย่างที่เรารู้กันว่าพี่เนี่ยได้ทำการสร้าง map นะฮะ map หนึ่งก็คือ map ที่มีชื่อว่า Real World Fantasy ซึ่ง map นี้น่าจะเป็น map Open World นะครับก็คือเป็นการทำ quest ตามพ่อค้าการลง dungeon แล้วก็จะมีการสอดแทรกอนิเมะต่างๆเข้ามาด้วยครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าพี่สร้าง map เนาะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดนะครับว่าสาเหตุเนี่ยที่เราเนี่ยหายไป 1 เดือนกว่าเต็มๆเกือบ 2 เดือนนะครับไม่ได้ลงคลิป spoil map นี้ 1 EP นะครับหรือว่า EP 5 เนี่ยพี่หายไปไหนครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมบ้าง อันดับแรกเลยครับก็ต้องขอกราบขอโทษคุณผู้ชมก่อนเลยครับ เนื่องจากเราเกิดปัญหา 1 มีการเรียนนะครับคือทีมงานเราเนี่ยเรียนค่อนข้างหนักครับแล้วก็2เนี่ย ไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการทำนะช่วงตอนนั้นนะครับคือแต่ละคนเนี่ยก็ต่างไปพักผ่อนเล่นเกมกันเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมและพี่เนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเดือนให้นะครับกับทุกคนที่มาทำนะครับเพราะว่าเราทำกันด้วยใจครับก็คือเราอยากจะมาสร้างเกม Real World Fantasy กันด้วยใจเนาะก็เลยไม่ได้มีเงินเดือนให้ใครเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในช่วงที่ ไม่มี inspire หรือว่าแรงบันดาลใจให้นะครับกูพูดมั่วบอกว่าไม่แกอย่างต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือการวางแผนของพี่นะครับไม่ได้มีความจริงจังอะไรเลยครับอันนี้ขอโทษมากเพราะว่าปกติถ้าเราสร้างเกมใดเกมหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะต้องวางแผนมันอย่างจริงจังใช่ไหมครับเราจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันประมาณนี้เนาะแต่ว่าพี่เนี่ยคือปล่อยให้ CEO อีกคนทำงานไปเลยครับคือเราต้องบอกกันว่าเราเนี่ยปล่อยให้ CEO อีกคนนึงทำงานไปเลยครับเพราะว่าหน้าที่ของพี่เนี่ยพี่ไม่สามารถที่จะสร้างโมเดลหรือว่าแอนิเมชันหรือว่าสคริปต์อะไรได้เลยนะครับคือพี่มีหน้าที่แค่โปรโมทเกมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีแค่นี้จริงๆซึ่งพี่ทำแค่นี้พี่ก็ต้องปล่อยมันถูกไหมครับเพราะว่าพี่ทำอะไรไม่ได้ พี่ก็ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยดำเนินการตามแผนของที่พวกเขาวาดกันไว้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้คือมันไม่ได้เรื่องอ่ะคือแต่ละคนมันไม่ได้วาดแผนอะไรได้ขนาดนั้นอ่ะ ซึ่งพี่ก็คิดว่าพี่เนี่ยเล่นเกม Open World มาเยอะมากนะครับก็เลยเดี๋ยวต่อจากนี้พี่จะมาวางแผนให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นจะทำให้เกมนี้เนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วขึ้นครับ เพราะว่าณปัจจุบันนะครับต้องบอกก่อนว่าขอโทษจริงๆครับไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นเลยครับมีแต่บั๊กที่มันเพิ่มขึ้นสำหรับเกมนี้แล้วก็ map เนี่ยไม่ได้เริ่มสร้างอะไรเลยนะครับก็ขอโทษจริงๆครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย เราขอโอกาสคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเริ่มกลับมาทำจริงจังแล้วเพราะว่าพี่เนี่ย มาเป็นคนดำเนินงานเองเรื่อง monster หรือว่าเรื่องเมืองต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเป็นคนดำเนินงานเองครับแล้วก็ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เฝ้ารอที่จะเล่นเกม Real World Fantasy นะครับเอาเลยครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายของสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วเนี่ย <laughs> สุดท้ายเยอะมากเราเนี่ยฮะจะรีทำใหม่อีกแล้วครับทั้งหมดอันนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆครับคือต้องขอบอกเลยว่าครั้งสุดท้ายจริงๆไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันโมเดลนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือมันเป็น R15 อยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมคือแบบเวลาต่อยเนี่ยแขนมันจะยืดได้เห็นไหมคือมันไม่สมประกอบใช่ไหมครับจริงครับไม่สมประกอบครับเราเนี่ยจะรีทำเป็นแบบมีข้อต่อครับสมมุติว่าหัวไหล่นะครับก็จะมีหัวไหล่ขยับเวลาต่อยนะฮะแล้วก็จะมีนิ้วมือขยับอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ก็คือจะมีข้อต่อครับมีข้อศอกมีหัวไหล่ที่เวลาต่อยเนี่ยมันก็จะขยับนะฮะทำให้มันเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็มีในส่วนของโมเดลดาบก็จะรีทำใหม่ครับอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆครับอย่างที่เราบอกกันว่าเราจริงจังแล้วนั่นเองครับแล้วก็มีส่วนที่จะต้องขอคุณผู้ชมนะครับขอความร่วมมือเลยเนี่ย ขอให้คุณผู้ชมนะฮะช่วยเราแต่งเนื้อเรื่องนิดนึงครับเพราะว่าคืออันดับแรกเนี่ยเราต้องมีเนื้อเรื่องที่จะทำให้เกมเนี่ยมันดำเนินไปได้แบบยาวนานนะฮะคล้ายๆกับอนิเมะเลยเนาะเนื้อเรื่องประมาณว่าเช่นมีผู้กล้านะฮะต่อสู้กับจอมมารเพื่อช่วยเจ้าหญิงนะครับแล้วก็มันจะได้ต่อยอดไปต่อเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะเป็น quest แบบ มี quest ประจำวันมี quest story เนาะแบบนี้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันเขียนเนื้อเรื่องไปที่ใต้คอมเมนต์นี้นิดนึงนะครับเราเนี่ยจะอ่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำแน่นอนครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วก็อยากจะได้ map เราเนี่ยฮะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ bye ไปละ